สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนวันนี้พบกับช่อง Miley Miley อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เราก็จะมาสอนเปลี่ยนธีม เฟสบุ๊ก นะคะ ก็เข้าที่ Google นะคะ พิมพ์ไปว่าแป๊บหนึ่งนะคะ
บ้านโดยภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นฟูจิ โฟมล้างมือฮิเรอิฮิเรอิ
เครื่องมันรวนนะ
วันที่พี่เอกับน้องรถเมล์ต้องดำเนินรายการกัน
พิมพ์ไปว่า
แต่รับรองว่าไม่เหงาหงอยเพราะแขกรับเชิญของเราในวันนี้นั้นมาเติมเต็มความ
ธีม
สดใสและโดยเฉพาะความ
เฟสบุ๊ก
จะเป็นใครไม่ได้นะครับนอกจากน้องพีคภัทรศยา
กดค้นหาเลยค่ะ
หนึ่งชุดคือแรงมาชุดไหนนะเขาก็ดูเป็นผู้หญิงที่แบบเซ็กซี่จริงๆอะเนาะใช่ไหมพี่เอพี่เอมองพี่เอว่าไง
พี่ลองตั้งแต่ชุดที่เขาเต้นแล้วนี่พูดจริงๆนะ
เป็นไง
แค่น้องใส่แค่นั้นสบายๆเลยค่ะมันด้วยเรามองมองน้องเซ็กซี่
แล้วก็มันก็จะขึ้นมาให้แบบนี้นะคะ ก็ให้เรากดไปที่อันแรกเลยค่ะ คือตัว
มันเซ็กซี่ไหม
ตัวนี้นะ
ไม่ค่ะพี
ตัวแรก
เฉยๆจริงๆคือเป็นคนสบายๆมากๆคือจะแบบ
กดไป
ใส่อะไรที่แบบคือบางทีเหมือนใส่ขาสั้นเพราะว่ามันมันมันไม่ร้อนนะคะแล้วมันสบายมันสบายขาอะไรอย่างเงี้ยไม่อึดอัดก็เลยชอบใส่แบบนั้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
มีท่าเซ็กซี่ไหมถ้าเกิดแบบพี่อยากเห็นท่าที่แบบเซ็กซี่สำหรับพีค
ก็จะแบบแล้วก็มอง
เออเห็นไหมแค่นี้ก็แบบแค่นี้ก็แบบอันนี้แล้วอ่ะเนี่ยโอ้
อ่ะงั้นมาทำหน้าเซ็กซี่กัน
อ่ะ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 ไหนพีคสอนพี่เขาละกัน
ก็แบบอ่ะวางอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
เออยากแล้ว
แล้วก็แล้วก็จับอย่างนี้นิดนึงก็ได้ค่ะ
เออจะยากมาก
แป๊บหนึ่งนะคะ
เป็นคนชอบแบบท่าที่มันดู
เน็ตช้าค่ะ
สบาย
เดี๋ยวนะ
อย่างเช่นแบบนั่งรถสมมตินะคะนี่ก็จะนั่งอย่างเงี้ย
สบาย
นี่ก็สบายมาก
ท่าสบายของพีคมันเหมือนแบบเออเห็นไหมไม่ได้
นี่นะคะก็จะขึ้นมาให้แบบนี้แล้วก็ให้เราเลือก
ทำไมต้องโพส
ที่เราต้องการนะคะ ก็จะมีหมีภูสีชมพู หมีภูสีน้ำตาล คุมะสีเหลือง โดเรมอนสีฟ้า โดเรมอนสีชมพู โดเรมอนสีเหลือง ป๊อปอายสีฟ้า ซูโมลิงสีฟ้า ออฟแอนโอลี่สีฟ้า คิตตี้สีฟ้า มิกกี้เมาส์สีชมพู วันพีซสีฟ้า สีฟ้า ก็เราก็จะมาเลือกเอาโดเรมอนสีชมพูนะคะ
ทำไงนะสมมติว่าหนูหนูเมื่อยข้างนี้หนูก็แบบยืนอย่างเงี้ยหนูไม่ได้
กด ตรงที่เป็นตัวอักษร
มันไม่ได้อะ
สีน้ำเงินค่ะ
พีคธรรมดาของหนูธรรมดาของหนูหนูก็อะไรของหนูไปเรื่อยเปื่อย แต่ถ้าเกิดจะให้พีคแบบยืนอย่างเงี้ยพีคไม่สบาย
ถึงเจ้าตัวจะปฏิเสธว่าไม่ได้เซ็กซี่ แต่เชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงจะมองเห็นเหมือนกันแหละใช่ไหมครับ ว่าน้องพีคนี่แหละ เป็นเซ็กซี่ตัวแม่อีกหนึ่งคนของวงการคุณน้องรู้เปล่า <laughs> ว่าแต่ละครเรื่องโซ่เสน่หาเนี่ยถือว่าเป็นละครที่เซ็กซี่ที่สุดที่เคยเล่นมาหรือเปล่าครับคุณน้องพีค
แป๊บหนึ่งนะคะ
ด้วยบทเนี่ยก็จะเป็นอารมณ์ค่อนข้างแบบ
ก็ก็จะขึ้นมาให้แบบนี้นะคะก็ให้เรากดไปที่
มีอารมณ์เยอะเนอะเหมือนแบบมีทั้ง โดนกระทำถูกกระทำแบบ
คำว่าดาวน์โหลดนะคะ
ตบจูบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
กดไปเลยค่ะ
ด้วย character เป็นคนที่มั่นใจมากค่ะก็จะค่อนข้างแต่งตัวแนวนั้นแล้วก็บวกกับมีฉากที่ทะเลอะไรแบบเนี้ยก็เซ็กซี่ที่สุดแล้วค่ะ
ตั้งแต่เคยเล่นมาเลยใช่ไหม
เหมือนตั้งแต่เคยเล่นมาอันเนี้ยอันเนี้ยคือเยอะสุดแล้ว
เห็นบอกว่าแบบ เนี่ยเห็นไหมคุณเอยังไงนะคะเออไม่อยากจะบอกว่า
มันยาวเหมือนกัน
อ๋อ ทำไมมันช้างี้เนี่ย
ว่า มาเริ่มเล่นเรื่องนี้เนี่ยมันมันก็ character ที่รู้สึกว่ามันเซ็กซี่มากขึ้นมันต้องเล่นอะไรที่แบบดูหวือหวามากขึ้นเขาต้องไปเวิร์กช็อปด้วยไหม
ใช่
เวิร์กช็อปเองเลยเหรอคะ
เพราะว่าเหมือนอย่างที่บอกคือเหมือนถึงเนื้อถึงตัวค่ะแล้วทีนั้นคือเหมือนแบบไม่ค่อยชิน
อืม
ก็จะต้องแบบเหมือนอะ
ทำความรู้จัก
ให้เราเหมือนมีความแบบตัดตรงนั้นออกไปตัดความเป็นพีค
อ่า
ตัดความเป็นพอดออกไปแล้วมันต้องมีความรักกันมากไปจนถึงจุดที่แบบน้ำตาไหลแบบแทบจะเป็นสายเลือดแล้วเพราะว่าเหมือนเขาไม่กลับมาหาเราอะไรแบบเนี้ยค่ะมันก็จะแบบไล่อารมณ์ไปเรื่อยๆแล้วก็จำความรู้สึกตรงนั้นเอาไว้แล้วพอเวลาไปเข้า
กด ก็กำลังโหลดนะคะ นี่นะ
ไปเล่น
ฉากเนี้ยเราก็จะดึงความรู้สึกนั้นมาใช้คือมันก็จะเหมือนมีความรู้สึกที่เคยที่เคยเกิดขึ้นนะคะแล้วก็นึกเอามาใช้
อืม
ใช่เวลาเล่นก็จะแบบไม่ได้กังวลเรื่องอะไรเลยใช่อย่างแบบพีคตบเขาเขาก็แบบมาใส่พีคพีคก็แบบก็สู้หรือบางทีก็ยอมอะไรเงี้ยแล้วแต่ค่ะ
มันช้ามากอะ
อืม
พอย้ายมาช่องเจ็ดอย่างเงี้ยมันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนาะที่น้องอยู่อยู่อยู่ตรงนู้นน่ะ
ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะก็
ก็จะเป็นภาพยนตร์บ้างอะไรบ้าง
มันก็จะขึ้นให้แบบนี้นะคะ
อ่าใช่ไหม
อ้าว มันหายแล้ว
พอพอมาอยู่ช่อง
กดตรงนี้ก็ได้
อบอุ่นมากค่ะทุกคนดูแลพีคดีมากเลยค่ะ
อย่าอย่าไปหลง ทำแบบนี้ออกนะคะ
เหมือนน่ารักกับมากๆคือ
ถ้าทำแบบนี้ออกก็ไปหา
มีความประทับใจอะค่ะแล้วก็รู้สึกแบบ
ในแฟ้ม
มีความสุขที่ได้มาอยู่ตรงนี้อะค่ะ
ดาวน์โหลดนะคะกดเข้าไป
คิดว่าฉากไหนยากที่สุดเวลาเล่นละครโอเคโอเค
ถ้าเกิดยากๆอาจจะเป็นช่วงที่พีคแบบตั้งท้องอะค่ะ
เออ ลืมไปนะคะ
พีคไม่เคยมีลูก
ให้เรา
ก็จะต้องตั้งท้องแล้วเวลาเดินก็จะต้องแบบปวดหลังเวลาคนท้องใช่ไหมคะอะไรเงี้ยแล้วก็มีช่วงคลอด
ไป กด อ่าเฟซบุ๊ก ตัวเก่านะคะ ที่เราโหลดมานะคะ
แล้วก็มีช่วงแบบ
ก็
เลี้ยงลูกอะไรเงี้ยลูกแบบแรกเกิดอะไรแบบเนี้ยค่ะก็คือช่วงแบบที่เรา
เฟซบุ๊กตัวนี้นะคะให้เรากด ลบออกลบการติดตั้งไปเลย
เริ่มท้องกับคลอดอะไรแบบเนี้ยค่ะก็ก็ต้องศึกษา
เป็นอะไรที่เราไม่ได้เคยชินกับ
นะคะ
ใช
การที่มันต้อง อะไรแบบนี้ต้องไปศึกษาอีก
แต่เป็น ยังดีเป็นคุณแม่มือใหม่แล้วคุณแม่คุณแม่ท้องแรกก็จะไม่ค่อยแบบก็จะมีความเก้ๆกังๆได้ค่ะ
แฟนคลับทั้งหลายจ๋าฝากติดตามและให้กำลังใจน้องพีคกับละครเรื่องแรกทางช่องเจ็ดสีด้วยนะครับ
มันรวน
ช่วงหน้าน้องพีคจะพาไปหม่ำอาหารปิ้งย่างที่ร้านประจำของเธอ ได้ข่าวว่าร้านนี้นะ น้องพีคเนี่ยชอบไปทานกับคนรู้ใจซะด้วยอ่ะฮะใคร
อ่านะคะก็ลบออกไปแล้ว ก็เข้าไป ตัวเมื่อ อันนี้ก็มันหายไปแล้วนะคะ ก็ให้เรากด ไปหาเอาที่แฟ้มสุไฟส่วนตัวนะคะ ก็ นี่นะคะที่เราโหลดมา เป็น โดเรมอนสีชมพูนะคะ กดเข้าไป ตั้งค่า กดที่แหล่งแหล่งที่ไม่รู้จักนะคะ กดตกลงเลยค่ะ กดถัดไป ถัดไป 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 ติดตั้ง
แต่เรื่องความสะอาดก็สำคัญนะ พ่อรู้นะว่าหนูไม่อยากมาหาคุณลุง แต่พ่อก็อยากเห็นหนูมีสุขภาพดี
ก็กดเปิดไปเลย
ทุกสิ่งที่พ่อทำ ก็เพราะ พ่อรักหนูนะ
แบบนี้
นวัตกรรมเพื่อสุขอนามัยและคุณภาพชีวิตที่ดี เอส ซี จี Drawing the Future
มันก็จะให้เราใส่รหัสผ่านอีเมลนะคะ ถึงจะเข้าได้นะ
ดูกีฬาพร้อมความบันเทิงอีกมากมาย แค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน กับแพ็กเกจ Premier Full เอช ดี จาก เอ ไอ เอส
รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราขอ ตัดไปก่อนนะ นี่นะคะก็เขาให้เราใส่อีเมลรหัสผ่านนะคะ ถึงจะเข้าได้ เดี๋ยวเราขอ อันนี้เราก็กดเข้าสู่ระบบเลย พอเรา ใส่รหัสผ่านแล้วก็อีเมลเสร็จนะคะ ก็กดเข้าสู่รหัส เอ้ย เข้าสู่ระบบ ก็รอนะคะ ขอตัดเลยนะแล้วกันนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาว นี่นะคะ เราก็เข้ามาได้แล้ว มันก็จะเป็น รูป โดเรมอนสีชมพูนะคะ ก็กดถูกใจแบบนี้ ตรงนี้เป็นฟิตข่าว ตรงนี้เป็นคำขอ มันค้างว่ะ ก็ก็จะไม่เหมือนตัวที่เราเล่นมา
รายการกลับบ้านเรารักรออยู่ ที่วันนี้ได้สาวเซ็กซี่ ไซส์มินิน้องพีคภัทรศยาเอ้ยน่ารักที่พาทำกิจกรรม
แบบนี้นะคะก็
หลังจากที่พาสองพิธีกรของเรานะครับไปเข้าคลาสเต้นเพลงลูกทุ่งจนได้เหงื่อแตกทยอยกันไปแล้วก็มาต่อกันที่การพาปิ้งย่างที่ร้านประจำที่วันนี้สาวพีคเนี่ยขอหลีกพ้น
อืม เราขอตัวไปก่อนนะ เดี๋ยวคลิปจะยาวก็อันนี้มันเด้งออกนะคะก็ เราก็ได้มาแล้วนะคะเฟซบุ๊ก โดเรมอนสีชมพูก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ใจมาหม่ำของอร่อยด้วย
บ๊ายบายค่ะ